สวัสดีค่ะ พบกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ คลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่ 37 แล้วนะ เราจะมาเรียนเล่ม 2 นะคะ บทแรกของเราก็คือรูปสามเหลี่ยมค่ะ เปิดหนังสือเรียนต่อนะคะที่หน้า 5 ค่ะ จนถึงหน้า 8 นะคะ เราจะเรียนกัน แล้วก็เอาตัวอย่างค่ะ ไปทำเป็นการบ้านนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูนะคะเล่ม 2 ของเราค่ะ บทแรกนะคะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ บทนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง เรามาดูเลยค่ะ บอกชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมนะคะ สร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนด หาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรูปสามเหลี่ยม แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม สุดท้ายค่ะ แก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะเรียนกันทั้งหมดตรงนี้นะคะ อันดับแรกเราไปดูเลยค่ะ ว่าเราจะเรียนเรื่องบอกชนิดแล้วก็สมบัติของรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง เปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้าที่ 5 เลยค่ะ ชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยม อันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ตรงนี้คุณครูอยากให้เราใช้ไม้ protractor นะคะ หรือไม้ครึ่งวงกลมก็ได้ค่ะ เพื่อในการวัดมุมนะคะ ว่าเป็นมุมแหลม มุมป้าน มุมกลับ มุมฉากใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาเรียกว่ามุมอะไรคะ สามเหลี่ยม แต่จะเป็นมุมป้านนะคะ รูปสามเหลี่ยมเขาก็บอกว่าสามเหลี่ยมจะมีทั้ง 3 ด้านแล้วก็ 3 มุมนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเขาจะกำหนด A B C นะคะ อาจเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม A B C แล้วก็ในการเขียนแทนสัญลักษณ์นะคะ เราจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆค่ะ แล้วก็ A B C เลยนะคะ หรือจะสลับตัวอักษรก็ได้นะคะ ขอแค่ให้มันเป็นอยู่ในตัวอักษร 3 ตัวนี้ก็พอ ก็อย่างเช่นนี่ BCA แล้วก็ CBA ประมาณนี้นะคะ จะมาในรูปแบบนี้ หรือจะย้อนกลับอย่างนี้ก็ได้นะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน แต่คุณครูจะเพิ่มเติมตรงนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะ เพราะว่าฉากตรงนี้มันขนานกับพื้นมีอยู่ที่ 90 องศา แต่ลักษณะนี้เขาบอกว่าเป็นแขนแทนด้วยรูปอะไรคะ สามเหลี่ยม กขค กขค หรือจะเขียนแบบขอคอจออะไรก็ว่ากันไปนะคะ เปิดหนังสือเรียนต่อค่ะ หน้าที่ 6 นะ การจำแนกชนิดรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุม อันนี้เราจะต้องใช้ไม้โปรเทคเตอร์นะคะในการวัดมุม ถ้ามุมตั้งแต่ 90 องศาขึ้นไปนะคะ เขาเรียกว่ามุมป้าน ถ้า 90 องศาพอดีเป๊ะ เขาเรียกว่ามุมฉาก ถ้าน้อยกว่า 90 องศานะคะ ก็คือตั้งแต่เท่าไหร่คะ น้อยกว่า 90 องศา ก็จะตั้งแต่ 89 นะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึง 1 องศานะคะ เขาเรียกว่ามุมแหลม เขาเรียกว่ามุมแหลม ถ้ามากกว่า 180 เขาเรียกว่ามุมกลับนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้เรามาดูนะคะ แต่ละมุม คุณครูอยากให้เราใช้ไม้โปรเทคเตอร์นะคะ ในการวัดมุม เรามาดูค่ะ จำแนกรูปสามเหลี่ยมเป็นกลุ่ม โดยพิจารณาขนาดของมุมแล้วตอบคำถาม เขาบอกว่ายังไงมีคำถาม 3 ข้อใช่ไหม รูปแรก รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมใดบ้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมมันจะถึงเท่าไหร่คะ สามเหลี่ยมมุมแหลมมันจะน้อยกว่า 90 องศา คุณครูจะวงไว้นะ เดี๋ยวให้เราไปเขียนเองนะคะ เขียนสลับกันก็ได้ไม่เป็นไร รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือ ตรงนี้ค่ะ DOC ทำไมต้องเป็นมุมแหลมคะครู หนูดูสิคะตรงนี้มุม มันถึง 90 ไหม มันยังไม่ถึงเลย ในการวัดนะคะ เราจะต้องใช้ไม้โปรเทคเตอร์ค่ะ วางตรงนี้ วางข้างหน้าไปอย่างนี้นะคะ ถ้า 90 องศา มุมมันจะตั้งฉากนะ เดี๋ยวคุณครูจะวงสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ ให้เรา แล้วก็เราไปเขียนเองนะ อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม แล้วก็อะไรคะ อันนี้ด้วย เพราะว่ามันยังไม่ตั้งฉากเลย อะไรอีกคะ มองช่วยกัน มีอะไรอีกเอ่ย ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นมุมแหลม อันนี้มันก็เกือบ ฝั่งนี้มันเกือบจะตั้งฉากแล้ว แต่มันก็ไม่ตั้งฉากนะคะ อะไรอีกคะ แล้วก็ตรงนี้ไง นี่ ในการเขียนรูปสามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็วาดรูปสามเหลี่ยมค่ะ เป็นเล็กๆ เขียนแทนสัญลักษณ์นะคะ คุณครูจะเขียนรูปนี้นะก็คือ V W แล้วก็ X ค่ะ ต่อไปคุณครูจะใช้ปากกาสีเขียวแทนข้อศอกนะคะ ก็คือ มุมฉากนั่นเอง รูปสามเหลี่ยมใดบ้างที่เป็นมุมฉาก มุมฉากก็คือขนานกับพื้นนะคะ มีกี่อันคะ มี2อันนี่ มุมฉาก อันนี้เขาเรียกว่ามุมฉาก อันนี้ก็มุมฉากนะคะ ดูดีๆนะคะ เพราะว่าในการวัดมุมฉากเราจะต้องเอาไม้โปรเทคเตอร์นะคะ ในการวัด บางครั้งมันอาจจะหลอกตาเราด้วย มี2อันนะ ต่อไปเขาบอกว่าสามเหลี่ยมมุมป้าน มุมป้านก็คือมันมากกว่ามุมฉากนั่นเอง ใช้สีฟ้านะคะ มีด้วยกัน3รูปนั่นเองค่ะ ก็ตรงนี้ อันนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้กสมนี่ก็เกือบจะเป็นมุมฉากแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นมุมป้าน มุมตรงนี้อาจจะประมาณ 95 องศานะคะ อันนี้ดูด้วยตาเปล่านะคะ ถ้าเราใช้ไม้โปรเทคเตอร์ค่ะ มันจะบอกองศาเราได้ดีเลย ต่อไปนะคะ เปิดหน้าที่ 7 ต่อเลยค่ะ หน้าที่ 7 นะคะ นี่แหละเขาให้เราดูลักษณะนะคะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ก็บอกอยู่แล้วว่ามุมแหลม มุมมันก็จะแหลมใช่ไหม มุมฉากมันก็จะตั้งฉากอย่างที่คุณครูบอกอธิบายไปเมื่อกี้ ต่อไปมุมป้าน มาดูค่ะหน้าที่ 8 นะคะ หน้าที่ 8 ตรงนี้ คุณครูจะให้เราทำเองนะทำเอง เอาตัวอย่างที่คุณครูพาทำนะคะ ที่พาทำเมื่อกี้ในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 6 ก็มาทำในหน้าที่ 8 กันนะคะ แล้วก็เวลาทำค่ะ หนูไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ หนูเขียนต่อจากตรงนี้เลยนะคะ เขียนต่อจากคำถามเลย เขียนต่อจากคำถามเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำในสมุดนะ ทำต่อไปเลย หรือใครไม่พอ หรือใครว่าตัวหนังสือใหญ่นะคะ ก็ทำยังไงคะ ก็ พื้นที่ข้างล่างค่ะ ทำไปเลยนะคะ ใช้พื้นที่ให้ประหยัดประหยัดนะคะ
เรามาดูการบ้านนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ 2 ค่ะ ไปจนถึงหน้าที่ 7 นะคะ ให้หนูทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาทำนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ จะมาเฉลยด้วยแล้วก็สอนต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ